ก็เลยวันนี้เนี่ยโรคใจร้อนเกิดขึ้นมาอีกแล้ว ท่านสุนัยยังไม่มาเนี่ยผมพูดก่อน ท่านสุนัยอยู่ผมเกรงใจสสไม่ค่อยอยากพูด เข็น กฎหมายเนี่ยโทษกรรมสุดซอยออกมาครับ พี่น้องครับ ถ้าเป็นมวยเนี่ยมันยกท้ายๆแล้ว แล้วคะแนนเนี่ยชนะลอยลำมาตลอดยังอีกสองยกมันจะจบแล้วแล้วไปใจร้อนเอาหน้าไปรับบัตรเขาทำไม ทำให้กฎหมายต่างๆมันผ่านไปก่อน2 ล้านล้าน 3.5 แสนล้านนะแก้รัฐธรรมนูญเรื่องอะไรให้มันผ่านไปให้เรียบร้อยก่อนรออีกอึดใจเดียวกรรมการก็ชูมือให้ชนะแล้วด้านเอาหน้าไปลองหมัดเพื่อน มันเรื่องอะไร เนี่ยผมว่าไอ้พวกสสบางทีก็สอพลอเกินเหตุ แล้วจะไปเนียโทษกรรมให้อภิสิทธิ์กับสุเทพ ให้กับพวกพันธมิตรเสื้อเหลืองแล้วอภิสิทธิ์มันออกมาพูดเปล่าเปล่าว่าไม่เอา ไม่เอาแล้วไปยัดให้มันทำไมอ่ะ เพื่อนบอกไม่หิวข้าวดันเอาไปป้อนให้เพื่อน แล้วขืนไปให้มันนะจบคิดว่ามันจะมีบุญคุณเหรอมันก็บอกมึงมาให้กูเองกูไม่ใช่เอาเทีย ทั้งหมดทั้งปวงนะไม่ใช่อะไรพวกนี้ประจบสอพลอยอมจะให้อภิสิทธิ์ปล่อยผีให้เสื้อเหลืองแต่ว่าพอ112กีดกัน ยกเว้น112ไม่ให้ แล้วถามว่า112กูฆ่าใครตายวะ และผมเนี่ยออกมาแล้วอ่ะให้อภัยให้เนียโทษหรือไม่เนียโทษผมก็ออกมาแล้วอ่ะ มากีดกันทำไรอ่ะสอพลอเบื้องสูง กีดกัน112และ12มันยังอยู่ 4-5 คนกีดกันทำไม ตกลงว่าสอพลออภิสิทธิ์สอพลอเสื้อเหลืองเพื่ออะไรเพื่อไปสอพลอนายใหญ่ มันทำทำไมอย่างนั้น วันนี้นี่อ่านไม่ทะลุเลยครับ มันต้องอ่านสถานการณ์ให้ทะลุ ว่าในเมื่อเนี่ย ควายข้าศึกมันแพ้ ในทางยุทธศาสตร์เกือบทุกแนวรบ แล้วอีกไม่นานเนี่ยมันจะจบแล้วก็มองเห็นอยู่แล้วว่ามันจะจบอย่างไร ดังนั้นวันนี้ ผมจึงนำเสนอว่าการต่อยอดความคิดของคนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทย วันนี้ คนเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทย ใช้ทฤษฎีสองขา ทฤษฎีสองขาของอาจารย์ธิดา ขาหนึ่งสภาขาหนึ่งนอกสภา ก็เพื่อผลักดันให้พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล แล้ววันนี้พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลแล้วและถามว่าพอเป็นรัฐบาลแล้วจบไหมไม่จบ แม้แต่คนเสื้อแดงอยู่ในคุกยังไม่ได้เอาออกและถามว่ารัฐบาลที่ได้เป็นรัฐบาลมีอำนาจอยู่ตรงไหนอะ คนที่ปล่อยผมนะครับ รัฐบาลแค่เสนอความเห็นไอ้พวกเสื้อแดงที่อยู่ในคุกน่ะรัฐบาลยังปล่อยไม่ได้แล้วมีอำนาจอยู่ตรงไหนการเป็นรัฐบาลบริหารประเทศก็จริงแต่อำนาจยังอยู่ในมือของกลุ่มจารีตนิยม วันนี้ชัยชนะก็คือต้องทำให้อำนาจของกลุ่มจารีตหมดไปแล้วรัฐบาลที่มาจากการตั้งมีอำนาจแท้จริงนั่นคือชัยชนะ